ครับ ผมนายกฤษณะ ยังสูงเนินครับ
สวัสดีครับผมนายปิยะเครือญาติแล้วกำหนด Input S1 เป็น x1 S2 เป็น x2 S3 เป็น x3 ส่วน F3 จะเป็น x4 ส่วน Output จะเป็น y1 คือ k1 y2 คือ k2 ส่วน h1 คือ y3 h2 คือ y4 นะครับ มีเงื่อนไขการทำงานของวงจรอยู่ 5 เงื่อนไขคือ เงื่อนไขแรกเวลากด x3 ปุ๊บ y1 จะทำงานนะครับ แล้วก็เงื่อนไขข้อที่ 2 เมื่อเราไปกด x1 ตัว y1 จะหยุดทำงานนะฮะ เงื่อนไขข้อที่ 3 เมื่อเรากด x2 y2 จะทำงาน และเมื่อเราไปกด x1 ในเงื่อนไขที่ 4 มันจะเป็นการหยุดทำงานของ y2 และเงื่อนไขข้อสุดท้ายเมื่อเกิดการ overload จะตัดการทำงานของวงจรนะครับ อันนี้วงจรที่ 2 นะครับ เรากำหนด Input ว่า Start 1 จะเป็น x1 Start 2 จะเป็น x2 Stop 1 เป็น x3 Stop 2 เป็น x4 ส่วน Overload F31 จะเป็น x10 Overload F32 จะเป็น x11 Output จะมี Contactor K1 เป็น y1 และ Contactor K2 เป็น y2 นะครับ เงื่อนไขการทำงานจะมีอยู่ 3 เงื่อนไขหลักๆนะครับ เงื่อนไขข้อที่ 1.1 จะเป็นการกด x1 เพื่อให้มอเตอร์ตัวแรกทำงาน เงื่อนไขข้อที่ 1.2 จะเป็นการกด x2 ให้มอเตอร์ตัวที่ 2 ทำงานนะครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่ 1.3 จะเป็นการทำให้มอเตอร์ตัวที่ 1 ทำงานก่อนตัวที่ 2 เสมอนะครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่ 2 2.1 จะเป็นการกด x3 เพื่อให้มอเตอร์ตัวแรกหยุดทำงานและเงื่อนไขข้อที่ 2.2 จะเป็นการทำให้มอเตอร์ตัวที่ 2 หยุดทำงานนะครับ โดยการกด x4 ส่วนเงื่อนไขข้อที่ 2.3 จะเป็นการทำให้มอเตอร์ตัวที่ 2 ต้องหยุดก่อนมอเตอร์ตัวที่ 1 เท่านั้นนะครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายจะเป็นการ overload คือของ x10 นะครับ จะเป็นการตัดวงจรทั้งหมดเลย